โปรแกรมฟิลเลอร์เหมาะกับแบบไหนบ้าง แล้วก็มีกี่แบบ ที่MALICLINICนะคะ เรามีโปรแกรมฟิลเลอร์ค่ะ ซึ่งจะมีแพทย์นะคะ และก็ทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำเบื้องต้นก่อนนะคะ หลายคนอาจสงสัยนะคะว่า Hyaluronic Acid นะคะคืออะไร จริงๆ Hyaluronic Acid นะคะเป็นสารประเภทการเติมเต็ม แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นค่ะ ให้ผิวอุ้มน้ำนะคะ แล้วก็ฉ่ำวาวมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังปรับสมดุลให้กับใบหน้าได้ด้วยนะคะ โปรแกรมฟิลเลอร์นะคะ หลักๆ แล้วจะมีด้วยกันอยู่ 3 เนื้อค่ะ 1นะคะจะเป็นเนื้อละเอียดค่ะ ซึ่งจะนิยมมากๆนะคะ ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดหรือว่า detail เล็กๆค่ะ เช่นใต้ตาหรือว่าปากนั่นเองค่ะ 2 ค่ะ ประเภทเนื้อนิ่มนะคะ จะนิยมใช้บริเวณที่แสดงสีหน้าบ่อยๆค่ะ เช่น หน้าผาก ร่องแก้ม หรือว่าปากค่ะ และ 3 ค่ะ ประเภทเนื้อแน่นนะคะ จะนิยมใช้สำหรับการปรับโครงสร้างของหน้าค่ะ เช่น แก้มส้มนะคะ ขมับหรือว่าคางนั่นเองค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเหมาะกับโปรแกรมฟิลเลอร์ค่ะ ควรได้รับการประเมินจากแพทย์ก่อนตัดสินใจนะคะ และหากใครสนใจนะคะ โปรแกรมฟิลเลอร์สามารถเข้ามาปรึกษาฟรีที่MALICLINICได้เลยนะคะ